ก่อนอื่นแนะนำชื่อก่อนชื่อแฮกทองมื้อนี้ แฮกก็จะมาเว้าเรื่องการที่ว่าเริ่มต้นนั่นเองเนาะว่าในการที่ฟังเรื่องราวบริษัทสินค้าแผนมาแล้วเฮ็ดจังไดทำจังไดจังสิได้เงินเนาะแฮกเองก็เคยคิดนะว่าสิเฮ็ดได้บ่บ่มีความรู้บ่มีประสบการณ์ แต่ว่าที่นี่มีระบบนั่นเองแฮกเฮ็ดตามระบบมานี่ใช้เวลามานี่อ่าห้าปีทุกคนสำเร็จมีรายได้ต่อเดือน สองแสน กว่าบาทต่อเดือนชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะแล้วแฮกก็มีผู้ส่วนมาหรือว่าผู้เปิดโอกาสที่กันขอขอบใจนี่ผู้สวรรค์แสงปฏิและไปตาก Wirot Rupsom ขอขอบใจทั้งสองท่านที่ว่าเอาโอกาสดีๆมาให้เนาะแล้ววันนี้พี่เพียงหนองเฮาเข้ามาเนี่ยในการที่ว่าสิเริ่มต้นจังไดข่อยมีความรู้ข่อยมีประสบการณ์แม่นบ่หลายๆคนคิดกังวลเฮเองก็คิดคือกันวันนี้ทุกคนบ่ต้องคิดเองเออเองเพราะว่าทางบริษัทของเฮานี่มีระบบให้เฮาเฮ็ดตามทำตามอยู่แล้วเนาะแล้วในการที่เฮ็ดตามระบบเฮ็ดจังไดทำตามแบบไรทำตามระบบ ก็คือก่อนสิมาเว้าเรื่องระบบเนาะมาเบิ่งก่อนว่าอาชีพของคนเฮานี่อยู่บนโลกนี่หลายหรือน้อยไอ้น้องเฮาว่าหลายไม่ว่าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอาชีพถึงสิหลายเท่าไรก็แล้วแต่อ่าคนรวยระดับโลกนะหันแบ่งงานเป็นสองฝั่งแฮกเองบ่เป็นคนแบ่งเนาะอ่า มาเบิ่งกันว่าแบ่งงานเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้าย คือ active ฝั่งขวา คือ passive นั่นเอง E S B I เนาะฝั่งซ้าย active คือ active นี่คือบอกก่อนว่า เรื่องของอาชีพของคนเฮานี่ แฮกให้เกียรติทุกอาชีพแต่ว่าในการที่ว่า อ่าฝั่งนี้เนาะ active คือเป็นลูกจ้างนั่นเองลูกจ้างให้ก็เป็นลูกจ้างมาก่อนนะลูกจ้างนี่ต้องใส่เหือใส่แห้งใส่เวลาที่มีแลกกับเงินมื้อใดเฮ็ดงานมื้อใดเฮ็ดเวียกอะไรเงินแม่นบ่มื้อใดหยุดมื้อใดเจ็บมื้อใดป่วยไล่อะไรกันเจ็บกับป่วยนำแล้วก็พ่อค้าพ่อขายคือกันพ่อค้าพ่อขายก็ต้องเปิดร้านขายของเวลา เปิดร้านขายของ ไหลขายของก็ได้เงินเวลาปิดห้างหรือว่าบ่ได้ขายของจังซี่คิดว่าได้เงินบ่เจ็บป่วยไล่อะไรกับเจ็บกับป่วยนำแม่นบ่แล้วมาเบิ่งฟังที่ว่าใส่ระบบทำงานแทนระบบเนี่ยก็คือเซ็นเขาเป็นเจ้าของเครือข่ายแบบนี้วันทุกคอรีแท็กทูมกเนาะหรือว่าเครือข่ายต่างๆเวลาเขาเติมเน็ตสมัครเน็ตไปเนี่ยเขาเคยเห็นเจ้าของเขาบ่เขาบ่เคยเป็นบ่แต่ว่าเงินเนี่ยทุกบาททุกสตางค์นี่คือเขาบัญชีเขาแล้วก็มีอีกงานหนึงก็คือเซเว่น เซเว่นบิ๊กซีแมคโครโลตัสเนี่ยเซเว่นทุกหม่องทุกบอนทุกสาขาบ่ว่าภาคกลางภาคเหนือภาคใต้อยู่ไสก็แล้วแต่ป้ายเด็กคือกันพนักงานเสื้อผ้าคือกันการจัดสิ่งของคือกันเวลาเขาหยิบของไปจ่ายเงินเขาเห็นเจ้าของเขาบ่เขาก็บ่เห็นแม่นบ่อันนี้เขาใส่ระบบทำงานแทนแล้วระบบของเขาเลยล่ะคืออหยังระบบของเขาคือระบบ เอส แอล เอ ระบบสาม สี่ ห้า หก อ้าวระบบนี่ แฮกเป็นคนคิดบอ มอแมนหรือว่าผู้นำทุกคนเป็นคนคิดบอมอแมนแล้วไผเป็นคนคิด เจ้าของเฮาเป็นคนคิดชื่อว่านายแพทย์สิทวีเกียรติสวนันท์ท่านนี้มีประสบการณ์ทั้งหลานเครือข่ายมามากกว่าร่วมกันซักเซนหมอนะเศร้ากว่าปีทุกคน แล้วท่านนี่เป็นสมาชิกเมื่อก่อนทำทำมาสามบริษัท ท่านมีรายได้ต่อเดือนนี่เกือบสามล้านบาทต่อเดือน แล้วท่านยังติดหนึ่งในสี่ของโลกที่ว่ามีรายได้หลายพอแล้ววันนี้ท่านมาเปิดบริษัทซักซินมอเป็นบริษัทท่านเอง ท่านกันกรองความหูประสบการณ์ที่ว่าเฮ็ดแล้ว มันไหลผลเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จมาแก้เป็นระบบ สาม สี่ ห้า หก นั่นเอง สาม เริ่มต้น สี่หูห้าคนหาหกแกนนำเนาะคือระบบเนี่ย ให้บอกก่อนว่า ใครทำมากกับประสบความสำเร็จเพราะว่ารุ่นใหญ่รุ่นพี่เนาะคือพีเล็กพีเทนแบบนี้คือ เพิ่นเขียนมาประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์หลักแสนหรือหลายๆแสนหรือว่าหลักล้าน แล้ววันนี้เชื่อว่าไอ้น้องเฮาเข้ามาอยากประสบความสำเร็จถ้าอยากประสบความสำเร็จมาเฮ็ดตามระบบนั่นเองเนาะอ่าวันนี้แฮกจะมาแบ่งปันในสามเรื่องนั่นเองว่าเฮาสิเริ่มต้นแบบไหนก่อนอันดับแรกคือมาเฮ็ดสามเรื่องก่อน สามเริ่มต้นนั่นเอง สามจุดหนึ่ง คือ ใส่สินค้า ใส่สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบ่แม่นว่า สินค้าในซักเซมอมีแปดสิบกว่ารายการหรือว่าเก้าสิบกว่ารายการที่เฮาใส่ทุกรายการก็บ่แม่นใส่เพื่อว่า เฮามีการเปลี่ยนแปลงใส่เพื่อว่าเฮามีผลลัพธ์ในสินค้านั่นเองเพราะว่าในการที่เฮาเข้ามาเฮาสมัครเข้ามานี่เฮาเป็นหุ้นส่วนเนาะสินค้าเฮามีกี่รายการเฮาก็ควรรู้ควรรู้เฮาควรกินควรใส่ ใส่เพื่อว่ามีอารมณ์อินเนอร์บอกต่อเนาะใส่เพื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองเพราะว่าเขาเสียธุรกิจอิหยังก็แล้วแต่ส่วนว่าหน้าร้านเขานี่เขาก็ต้องเฮ็ดสะอาดสะอาดแม่นบ่หรือว่าขายก๋วยเตี๋ยวบ่ขายร้านก้อยร้านลาบบ่หน้าร้านนี่ก็เฮ็ดสะอาดสะอาดพนักงานนี่ก็แต่งตัวเป็นระเบียบแม่นบ่ อ่าเกาผมใส่ผ้ากันเปื้อนดี เขาก็อยากเข้าไปกินแต่ว่าร้านไหนแบบว่า พนักงานแต่งตัวกระเซอะกระสะหรือว่า โต๊ะบ่เซ็ตผืนบ่ถู แน่นอนหลายๆคนเขาก็บ่อยากเข้าไปแม่นบ่คือกันเปรียบการเฮ็ดธุรกิจซักซิมอคือกันทุกคนเฮาต้องกินใส่สินค้าเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อมีอารมณ์ inner เพื่อบวกต่อเนาะเพราะว่าในการที่เฮาฟังข้อมูลนี่ต้องเข้าใจก่อนว่าบางที่นี่คือแฮกเองเนี่ยฟังประมาณเดือนสองเดือนยังงงอยู่เลยแต่ว่าเฮากินใส่สินค้านี่ เฮาสามารถบอกได้เลยเช่นกินอีหยังคือไฟตะวีของเฮานี่กินแปดชั่วโมงเห็นผลภายในแปดชั่วโมงบอกกินมื้อนี้เห็นผลมื้ออื่นเฮาก็สามารถบอกหรือว่าบอกต่อได้เลยคือว่าหน้าตามีแต่สิวแต่ฝ้าแบบนี้ อ่าเฮาก็ใส่ สบู่เคียพาร์ทหรือว่า สุดกันส่งไวท์นิ่งของเฮาหน้าตาซอใสขึ้นแม่นบ่เฮาก็เฮ็ดธุรกิจง่ายๆในการอ่าไปบอกให้ผู้คนเขาฮู้ เขาก็อยากเฮ็ดนำเฮาแต่ว่าคันเฮาบ่มีการเปลี่ยนแปลง คนอื่นเขาก็บ่ยังมาเฮ็ดกับเฮาแม่นบ่สามารถอ่าหน้าร้านเฮามีบ่มีเพราะว่าซักเซนบอของเฮานี่มีประมาณ สามสิบเจ็ด สาขาทั่ว เอ ซี แม่นบ่แต่เวลาเฮาไปเว้าให้ผู้ให้คนฟังนี่เฮาบ่สามารถที่ว่าจะแบกสาขาไปเขาได้แม่นบ่เฮาแบกหน้าตาเฮาไปฉะนั้นกินใส่สินค้าเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อมีอารมณ์อินเนอร์บอกต่อนั่นเองแล้ว ในการกินใส่สินค้าดีแล้ววันนี้เฮาอยากเชิญผู้เชิญเพื่อนเชิญพี่เชิญน้องมารวมธุรกิจเฮาต้องเข้าใจก่อนเข้าใจแบบไร คือเฮาต้องเจออยู่แล้วคนสามกลุ่มเนาะคนร้อยคนเนี่ย เขาจะแบ่งเป็นสามกลุ่มทุกคน คนร้อยคนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนั่นเองคนร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะมาแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มใหญ่ที่สุดคือกลุ่มคน ผู้บริโภค ผู้บริโภคนี่จะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะและกลุ่มที่สองก็คือ จะมีนักขาย นักขายจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วน้อยสุดก็คือ นักขยาย ขยายนี่จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ มันนี่เขาต้องเข้าใจธรรมศาสตร์ก่อน ธรรมศาสตร์คือหยัง เส้นห้ามฝนตกบ่ได้ ห้ามแรงบ่ได้ห้ามแดดบ่ได้ห้ามอากาศหมวยมันหนาวบ่ได้อันนี้คือธรรมศาสตร์ ทำธุรกิจคือกัน คือการเฮาต้องเจออยู่แล้วคำปฏิเสธคำดูถูกคำคนอื่นที่เขาบ่เห็นนำเฮานี่เพราะว่ามันเป็นธรรมศาสตร์ทุกคนสิบหนึ่งอ่าสิบหนึ่งนั่นเองสิบหนึ่งแบบไรเฮาเซิร์นอาจจะสิบคนอาจจะมีคนหนึ่งคนสองคนมาเห็นนำเฮาแม่นบ่หรือว่าคนที่เข้ามานี่ทุกคนสำเร็จทุกคนคือแฮงเองก็เจอคำปฏิเสธเจอคำดูถูกคือกันบอกเฮาไปด้วยก่อนบ่มีเวลายุ่งบ่ว่างเฮาต้องเจออยู่แล้วแล้วเวลาเฮาเซิร์นเข้ามาบางที่จะนัดเข้าสาขาหรือว่านัดเข้าฟังของไลน์บางที่ก็คิดว่าจะเข้าบางที่ก็บล็อกเฟซบล็อกไลน์มันเป็นเรื่องปกติบางที่จะนัดกันหอดมือวันอาทิตย์แล้วซึ่งว่าเซิร์นเข้าสาขาบางที่เขาบอกมาก็มี อันนี้คือเป็นธรรมศาสตร์ทุกคนเจอกันเบิดแต่บางที่เขาเขามาฟัง บางที่ฟังจบบ่สมัครก็มีบางที่ฟังจบสมัครบ่เฮ็ดก็มีแต่มันจะมีบางคนเขาลองกินใส่สินค้าของเฮาดีบ่ทุกคนว่าอ้าวสมมุติว่าเขาเข้ามาแล้ว เขายังบ่ทันเปิดใจธุรกิจเป็นบ่แต่เขาลองกินใส่สินค้าของเฮาจากเมื่อก่อนเขาอาจจะมีห่วงยางของตนเองหรือว่าผิวเขามองคล้ำหรือว่าหน้าตาเขามองคล้ำมีแต่สิวแต่ฝ้าเขามาใส่สินค้าของเฮาเส้นผิวมองคล้ำกินคอลลาเจน เส้นที่ว่าเขาหุ่นบ่ดีเขากินไพทวีของเฮาหุ่นดีขึ้นจากหน้าตาเขาบ่สวยบ่งามเขาว่าใส่ไวท์เทนิ่งของเฮาหรือว่าสูตรกังส้นของเฮาโฟมสบู่ของเฮาหน้าตาใสขึ้นทุกคนแล้วเขามีการเปลี่ยนแปลงหมู่กองเขาที่ว่าเฮ็ดงานนำกัน เห็นเขาที่ว่าเขาเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงสิหมู่กองเขาจะถามว่าไปกินไปใส่ยังมาแล้วเขาสิบอกว่าอ๋อไปกินไปใส่สินค้าซักเซนมอมาแม่นบ่แล้วหมู่กองก็เห็นแบบนั้น ขอสั่งซื้อกับคนที่อ้ายน้องเชิญมา คิดว่าเขาสิขายบ่ เขาขายแม่นบ่แน่นอนเขาขายแน่นอนขายไปขายมาขายไปขายมา ย้ายมาเป็นนักขายรวยผู้ตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาเจอนักขายแล้วเนี่ย เขาบ่ต้องไปดึงเขาเขาเฮี้ยนห้องนั่นห้องนี้เขาอาจจะมากันการเฮี้ยนถูแต่ว่ามันจะมีห้องที่ว่า สอนการขายบอเนาะให้ดึงเขาเข้าไปหรือว่าบอกเขาเรื่องรายละเอียดสินค้าว่าแต่ละตัวกินใส่แบบไรเขาต้องบอกเขาเพราะว่าในการที่เขาไปโพสต์ขายเนี่ยเขาก็ต้องหูเรื่องราวสินค้าแม่นบ่ ฉะนั้นมันนี่เขาต้องบอกเขานำแล้ว มีโปรโมชั่นอีหยังเนี่ย เขากะส่งเข้าไปส่งเข้าไปนักขายเนี่ยเขาจะไปโพสต์ขายของเขาเองเขาจะมีวิธีไปเต้นไปล่ำยังเรื่องของเขาเนาะหน้าที่เขาแต่ว่าเขาเนี่ยหน้าที่ของเขาคือสินค้าตัวใหม่ออกมาสินค้ามีโปรโมชั่นเขาก็สามารถส่งส่งให้เขาเขาจะโพสต์ขายของเขาเองขายไปขายมาเพราะว่าเขาเสื่อนเข้ามาเอาหูอยู่แล้วมันบอกคะแนนพีวีมันขึ้นมาหลายจังสี่เขากับเว้าเรื่องเล่าให้ธุรกิจเขาฟังใหม่ว่า โมแมนว่าคะแนนนี่บริษัทบริษัทยังมีได้หลายหลายสองทางโมแมนแค่ว่าสองทางเดียวโมแมนแค่ว่าสองทางการขายอย่างเดียวยังมีหลายสองทางดึงเขามาฟังในห้องไลน์หรือว่าดึงเขาเข้ามาสาขาหรือว่าเว้าเรื่องเล่าธุรกิจเขาฟังเขาอาจจะตัดสินใจนะทุกคน มาเป็นนักขยายของเขา สิบเปอร์เซ็นต์ ดีบ่ทุกคนว่านักขยายจะมีน้อยสุดนี่แหละในการที่ว่าเขาทำธุรกิจเขาต้องเข้าใจมันเป็นธรรมศาสตร์ทุกๆธุรกิจคือเป็นคือกันเบิร์ดเหมือนเซเว่นคือกันเขาเปิดเช้าสี่ชั่วโมงเนี่ยเขาเปิดให้คนยางเขาไปซื้อเขาไม่ได้เปิดให้คนขี่รถผ่านเขาเลยเปิดให้คนที่ว่าเดินผ่านแม่นบ่ยางผ่านเขาเปิดให้คนบางคนเขาไปซื้อฉะนั้นวันนี้เขาต้องเข้าใจธรรมศาสตร์นั่นเองเนาะถ้าเขาจะธรรมศาสตร์เขาเสียธุรกิจเขาสิแบบว่าบ่เหี่ยวบ่ฮอบ่ทอมันเป็นเรื่องธรรมศาสตร์เป็นเรื่องปกติทุกคนที่ต้องเจออยู่แล้วเนาะนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก็สำคัญแล้ว ข้อที่สองก็สำคัญคือกันข้อที่สองเฮียนหู เฮียนหูตามระบบ เอส แอล เอ เฮา เนาะ เป็นยังต้องเฮียนหูวันนี้อยากให้ไอ้น้องเขาเข้าใจก่อนว่าในการเฮ็ด ธุรกิจเนี่ย เขาใหญ่เงินหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นบ่แน่นอนเชื่อเชื่อว่าไอ้น้องเขาเข้ามานี่อยากได้เงินหลักหมื่นหลักแสนถึงหลายแสนแม่นบ่ต้องมาเฮ็ดข้อที่สองคือเฮียนหูนั่นเองแล้วอยากให้ไอ้น้องเข้าใจก่อนสิ่งที่ว่าเฮาเฮียนหูคือคนข้างนอกเนี่ย เขาเนี่ยคิดลบหรือคิดบวกกับธุรกิจ Success More ของเฮา คิดลบ คิดลบเท่าไหร่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่เป็นหยังก็คือคิดลบ เป็นหยังก็คือคิดลบทุกคนหูบ่ เขาหูว่าธุรกิจ Success More ของเฮาเฮ็ดคู่งานประจำไป สามถึงห้า ปีเนี่ย เขาจะมีโอกาสได้เดือนละแสน ถ้าเขาคิดว่าถ้าเขาหูว่า ซักเซนมอเฮ็ดไปสามถึงห้าปีเดือนละแสนนี่ไอ้น้องเฮาลองคิดเบิ่งว่าเขาสิมาเฮ็ดบ่แน่มาเฮ็ดแม่นบ่หรือว่าฝั่งลาวนี่จะมันอ่าห้าสิบล้านขึ้นไปสามถึงห้าปีคันเขาฮู้แบบนี้เขาสิมาเฮ็ดบ่ทุกคนจังได๋เขาก็มาเฮ็ดแม่นบ่ที่เขาขยันทุกวันนี่เขายังบ่ฮู้ซ้ำว่าเขาสิได้หลักแสนเขายังเฮ็ดเลยแต่ว่านี่ถ้าเขาฮู้ว่าซักเซนมอของเฮาเฮ็ดคู่งานประจำไปนี่สามถึงห้าปีนะจะได้หลักแสนเนี่ยแน่นอนเขาก็มาเฮ็ดแม่นบ่แล้วเสียจะได้ให้เขามาเฮ็ดมันเนี่ย เขาก็ต้องมีข้อมูลที่ถูกต้อง หรือว่ามากพอแม่นบ่ถ้าเฮามีข้อมูลที่ถูกต้องหรือมากพอคิดว่าเขามาเฮ็ดนำเฮาบ่จังได๋เขามาเฮ็ดแม่นบ่แล้วเฮ็ดจังได๋เฮาสิมีข้อมูลที่ถูกต้องหรือมากพอเฮาก็ต้องเข้ามาเรียนรู้แม่นบ่ทุกคนอ่ะทุกๆอาชีพเรียนรู้บ่ทุกๆอาชีพเรียนรู้เบิดบ่มีอาชีพรู้แม้แต่แฮกเห็นงานประจำมาก่อนแฮกก็เรียนรู้นะแต่แฮกเรียนรู้ทุกๆอาอ่าทุกๆงานเลยแต่ว่าบ่มีโอกาสได้เดือนละแสนบ่มีโอกาสได้เดือนห้าหมื่นแต่แฮกเรียนรู้กับซักซินมอนี่ห้าปีสองแสนกว่าบาทต่อเดือนดีบ่ทุกคนว่าแล้วหรือว่าการเรียนรู้ข้างนอกคือกันบ่แม่นว่าการเรียนรู้ข้างนอกบ่ดีนะดีนะเขาเขาใส่เวลาเรียนมาตั้งยี่สิบกว่าปีทุกคนแล้วลงทุนการเรียนไปหลายบ่หลายแม่นบ่สุดท้ายเลยเงินเดือนบ่ถึงหลักแสนก็มีแม่นบ่เขายังเรียนรู้ใช้เวลาตั้งยี่สิบกว่าปีเลยแต่ว่านี่ถามว่าเรียนรู้กับซักเซนมอสามถึงห้าปีเดือนละแสนน่ะดีบ่ทุกคนแล้วในการเรียนรู้จังได๋มันเนี่ยเรียนไปนำเฮ็ดไปนำคู่งานประจำเฮาไปสู้กันว่าปีหนึ่งเนาะปีที่หนึ่งเนี่ยปีที่หนึ่งเป็นตำแหน่งบอนตำแหน่งบอนเนี่ยที่มีได้หลายเนี่ยก็คือถ้าฟังลาวนะเออฟังไทยเนี่ยก็คือ ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาทถ้าฟังลาวก็ประมาณสองล้านถึงสามล้านขึ้นไปอ่าสาหรือไม่หลายๆคนอาจจะคิดว่าสาเนาะอ่ามาเบิ่งกันไปปีที่สองเป็นตำแหน่ง Silver ที่มีได้หลายหมื่นกว่าถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนอ่าปีที่สองฟังลาวก็ประมาณห้าล้านถึงหกล้านสาหรือไม่ทุกคนเริ่มไวกันเลยมาปีที่สองแล้วปีที่สามเฮ็ดไปนำทำงานไปนำคู่กันไปนะเป็นตำแหน่งโกตำแหน่งโกที่มีได้หลายหมื่นกว่าถึงสามหมื่น สองหมื่นกว่ากันนะอ่าสองหมื่นถึงสามหมื่นแหละสองหมื่นหาเนาะตีไปสาหรือไม่ทุกคนว่าเริ่มไวกันเลยแม่นบ่แล้วปีที่สี่เฮ็ดไปนำทำงานไปนำเป็นตำแหน่งแพลทินัมที่มีได้หลายนี่สามหมื่นถึงห้าหมื่น สามหมื่นถึงห้าหมื่นบาทต่อเดือนสาหรือไม่ทุกคนว่าเริ่มไวขึ้นแม่นบ่อ่าแล้วปีที่ห้าเฮ็ดไปนำทำงานไปนำเป็นตำแหน่ง Ruby ขึ้นไปตำแหน่ง Ruby นี่จะมีรายได้หลักแสนขึ้นไปเนาะ Ruby ปีที่ห้า หลักแสนขึ้นไปทุกคนหรือว่า เจ็ดหมื่น ขึ้นไป เนาะคือแฮกในเฮ็ดมานี่ แฮกได้ สองแสน ตั้งแต่ปีที่สาม เนาะแต่วันนี้บ่ต้อง สองแสน ปีที่สามแฮกดอกห้าปี เดือนละแสนเนี่ย เอาบ่ทุกคนว่า เอาแม่นบ่ลองคิดเบิ่งว่ามีเวียกมีการมีงานยังเฮียนหูแค่ สามถึงห้า ปีเดือนละแสนนี่ถ้ามาทุกๆอาชีพในการเฮียนหูทุกอาชีพนี่ดีเบิดแต่ มีโอกาสหลายบ่แบบนี้ยากแม่นบ่ถ้าถ้ารายเดือนละแสนนี่ก็ต้องเฮียนสูงเฮียนเก่งนะทุกคนแล้วมาเบิ่งกันว่าเอ้าแล้วเฮียนแบบไรบัดนี้ในการเฮียน เนาะในการเฮียนก็คืออ่ามันจะมีรายวันรายอาทิตย์แล้วก็ได้เดือนแล้วก็รายปี แล้วในการเรียนรู้เนี่ยก็ต้องเอาง่ายๆว่าต้องตัดความสุขบางคำบางคราวออกคือเบิ่งหนังฟังเพลงเล่นเกม เบิ่งตลกเล่น TikTok เนาะอันนี้คือตัดออกไปก่อนเพราะว่าคันเฮา บ่แบ่งเวลามีเรียนรู้ เฮาก็สิบ่มีทางสิสำเร็จ สามถึงห้า ปีแม่นบ่อ่ะแต่ว่านี่เฮาต้องแบ่งเวลาเฮาอย่าคิดว่า Success More เนี่ยเป็นแค่งานเสริมอย่าให้ทุกคนคิดว่าเป็นงานหลักอีกสองทางหนึ่งเขามามาแรกให้คิดว่ามันเป็นงานหลักอีกสองทางหนึ่งบ่ได้คิดว่ามันเป็นงานเสริมถ้าคิดเป็นงานเสริมเฮาสิแบบเสริมแม่นบ่ให้ทุกไอ้น้องเฮาลองคิดเบิ่งว่างานเสริมมันสิมีโอกาสเดือนละแสน สองแสน สามแสน คือ สองแสน กว่าบาทต่อเดือนบ่หรือหลักด่านก็มีแม่นบ่ถ้าเฮาคิดเป็นงานเสริมเฮาสิแบบเสริมแต่ว่านี่เฮาต้องคิดว่ามันเป็นอาชีพของเฮาอีกอาชีพหนึ่ง เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเฮาสิตั้งใจเฮ็ด แล้วในการเฮ็ดคือกัน ถามว่าเฮ็ดไป สามถึงห้า ปีมันมีคนหลายเดือนละ ห้าแสนเดือนละล้านก็มีหลักแสนก็มีเนาะเมื่อก่อนแฮกกับเขามาฟัง เขามาเฮ็ดนะ อ่าถามว่าเวลาเขามาเฮ็ดเนี่ยมาเฮียนเนี่ยมันก็มีคนหัวขวนเฮาในการเข้าสาขาในการเข้าห้องไลน์แม่นบ่เขาอาจจะว่าเสียเฮาเสียเวลาแต่ว่าคือแฮกเองเฮ็ดงานประจำมาสิบสามปีบ่ได้ว่างานประจำแฮกบ่ดีนะแต่ว่ามีโอกาสได้เดือน สองหมื่น สามหมื่น เลยแค่หมื่นกว่าบาท แต่วันนี้เนี่ยแฮกกูว่า Success More มีคนเฮ็ดไป สามถึงห้า ปีเขามีได้หลายต่อเดือนเนี่ยห้าหมื่นหลักแสนเชื่อว่าแฮกก็เฮ็ดไปหลายคือกันสุดท้ายแฮกเฮียนหูเฮ็ดมากอะไรจริงหลายแบบ สองแสน กว่าบาทต่อเดือนอีดีแล้วมันนี่อยากให้ไอ้น้องเฮาตั้งใจในการเรียนหูเนาะแบ่งเวลาจัดเวลาเรียนหูของเฮาในการเรียนหูคือจะมี รายวัน รายวันก็คือ สามเริ่มต้น จะมีสามเริ่มต้น ในห้องไลน์เนาะทุกวันเฮาก็มีในออนไลน์อยู่เดียวเฮาเรียนหูในห้องไลน์เฮาฟังอ่าข้อมูลแล้วหรือว่าเฮามีทีมงานฟังข้อมูลแล้วเรื่องเข้ามาฟังในห้องไลน์จะมีรายวัน น้องเขาต้องมาเยี่ยนหูตอนเที่ยงจังซี่คือปกติเขาจะจัดกันตอนเที่ยงแม่นบ่อันนี้คือรายวันแล้วก็ มี แต่ละ ห้องแต่ละสายงานเขาก็จะมีการเรียนหูรายวันอยากให้ไอ้น้องเขาเขาเฮียนนี่คือจะมีรายวัน ปรึกษาคนที่เชิญเข้ามาเนาะแล้วก็มีรายอาทิตย์ รายอาทิตย์เนี่ยคือการเข้าเรียนรู้ในสาขา เป็นหยังต้องเข้าสาขาบ่ว่าอ่าอยู่ไสก็แล้วแต่ทางลาวเฮาก็มีปากเซเวียงจันทน์เนาะแล้วทางอ่าไทยก็มีสาขาบางบอนหรือว่าสาขาใหญ่สำนักงานใหญ่ของเฮาเป็นหยังต้องเข้าสาขาในการที่เข้าสาขาก็มี training restart คือกัน เพราะว่าเฮาเรียนรู้ทางโทรศัพท์อิหยังเนี่ยเฮาใส่แบบ เฮาแค่เห็นคนบางกลุ่มมันบ่แต่เฮาเข้าไปในบริษัทเองเฮาเห็นภาพใหญ่เห็นคนหลายคนว่าอาชีพนั้นอาชีพนี้อ่าเขาประสบความสำเร็จหลายเท่านั้นเท่านี้เฮาก็จะเห็นภาพใหญ่เห็นบริษัท เห็นสินค้า เห็นคนประสบความสำเร็จเฮาก็จะมีความมั่นใจขึ้นฉะนั้นวันนี้ทุกอาทิตย์เนาะอยากให้ไอ้น้องเฮาจัดเวลาเข้ามาเรียนรู้ที่สาขานั่นเองถามว่ามาสาขาบางคนอาจจะคิดว่า อ่าใส่เงินค่ารถค่าล่างที่จริงอยู่หองให้ใส่เงินหลายแม่นบ่แต่เข้ามาเรียนรู้ในสาขาเฮามาสั่งหลายๆดีบ่ทุกคนว่าถามว่านี่เฮาบ่กล้าเงินหลักน้อยหลักพันมาแลกเฮาสิมีไหลเงินหลักหมื่นหลักแสนไหลจังได๋ฉะนั้นวันนี้อยากให้ไอ้น้องเฮาจัดเวลาเข้ามาสาขานั่นเองคือวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็มี เลื่อน รายเดือนเนาะ หกเดือนทุกคนหกเดือนมีครั้งหนึ่งก็คืองาน Inspire Inspire งาน Inspire ก็คือ ยังให้ไอ้น้องเขาเขาเขียนเป็นภาษาไทยดีกว่า อ่าภาษาลาวดีกว่า Inspire เนาะ Inspire Inspire คือแรงบันดาลใจ เป็นยังต้องเขา Inspire มันนี่ขณะหมูมีแรงบันดาลใจเขาเสียเอาใจมาใส่มาบันลันเรือลันแห้งเขามันบอเขาต้องเขาไปเห็นคนสำเร็จก่อนว่าตำแหน่ง Bronze Silver Gold นี่เขาเห็นจังไงเขาคิดจังไงอาชีพอิหยังกันแล้วแต่เขาสามารถสร้างความสำเร็จได้บ่ว่าอายุน้อยอายุหลายก็สร้างความสำเร็จได้ยังไงน้องเขาเขาไปอ่าเบิ่งนั่นเอง เขาไปเห็นคนประสบความสำเร็จแล้วเจ้าของเฮาเนี่ยทุกคน เพิ่นนี่ให้เกียรติเฮาเนาะมอบเข็มเกียรติยศให้เฮาว่าตำแหน่ง Bronze Silver Gold นี่คือคำว่าเกียรติเนี่ย เฮาสื่อบ่ได้แม่นบ่แต่ว่านี่ซักซินบ่เฮาสำเร็จตำแหน่ง Bronze Silver Gold เนี่ยเพิ่นจะมามอบรางวัลให้เฮา ติดเข็มให้เฮามอบเกียรติยศให้เฮาและมีคนแสดงความยินดีเนาะเป็นหลายๆร้อยคนทุกคนอ่าแล้วก็มีมนุษย์หลักแสนถึงหลักล้านเขาจะมาแบ่งปันอ่า เคล็ดลับหรือว่าเขาเห็นมาเขามาแบ่งปันเฮานั่นเองฉะนั้นวันนี้เฮาอยากประสบความสำเร็จเฮาต้องเข้า Inspire เนาะในการเข้าไปเฮาสิได้บอกหรือว่าแบ่งปันทีมงานที่เขายังบ่ทันเข้าเนี่ยอยากให้ทุกคนจัดเวลาเข้าไป Inspire แล้วก็มีงานไหว้ งานไหว้เนี่ยคือ งานเปลี่ยนแปลงความคิด มันนี่เชื่อว่าเฮาเกิดมานี่คือแฮกมาก่อนเนี่ย คือใส่ชีวิตแบบบ่มีเป้าหมายคือว่าชีวิตเฮาก็มีที่นี้แค่นี้แล้วเป็นงานเสาร์เย็นไปกลับแม่นบ่เงินออกเงินเบิดอยู่ในวันเดียวกันแต่ให้เขาไปงานนี้ปลดล็อกให้ทุกอย่าง คิดว่า เมื่อก่อนเนี่ยใช้ชีวิตไม่มีเป้าหมายนะแต่วันนี้ให้เขาไปงานนี้รู้สึกว่าชีวิตนี่มีคุณค่าขึ้นชีวิตเฮาบ่ได้เฮ็ดแค่นี้เฮ็ดงานเช้าเย็นไปกับแค่นี้เฮ็ดอะไรมากกว่านี้แล้วฮู้อีกว่าเฮาเกิดมาเฮ็ดเพื่อไผเฮ็ดเพื่อครอบเพื่อครัวเฮ็ดเพื่อลูกเฮ็ดเพื่อพ่อแม่เฮ็ดให้มีความอดทนมีความพยายามขึ้นจนสามารถสร้างความสำเร็จได้งานไหว้นี่สำคัญทุกคนมันจะปลดล็อกเฮาทุกอย่างบ่ว่าเฮาย้านเฮากลัวเฮาอายบ่คือเขาไปงานนี้มันสิปลดล็อกเฮาทุกอย่างอยากให้พี่ๆน้องเฮาจัดเวลาเข้าไปเนาะงานนี้มันสำคัญต่อเฮาสิติดอิหยังก็แล้วแต่ในวันนั้นหรือว่าทีมงานเฮาสิติดอิหยังก็แล้วแต่ติดมากี่ปีกี่เดือนหาชีวิตเฮาบ่ไปไสมาไสหรือว่าเหมือนเดิมยังให้ไอ้น้องเฮาเข้าไปงานนี้มันอาจจะปลดล็อกเฮาทุกอย่างอันนี้คืองานไหว้แล้วก็มีงาน The Success The Success เนี่ยเชื่อว่าไอ้น้องเฮาอยากสำเร็จแม่นบ่ถ้าอยากต้องเข้างาน The Success เพราะว่าคนแปดประเทศเขาสิมาร่วมตัวกันเขาข้ามน้ำข้ามทะเลเนาะขี่เรือข้ามน้ำนั่งเครื่องบินมาเขายังมาเลยแต่เฮานี่อยู่ไกลๆเนาะอยู่ว่าลาวอยู่ไทยอยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมตัวกันเพราะว่างานนี้มันเป็นงานใหญ่ของ Success More ไฟแสงสีจัดเต็มทุกคนเลยคุณหมอของเราจะมามอบรางวัลอ่าใหญ่คือแพลทินัม คิว สอง ขึ้นไปจนถึง Royal Diamond นั่นเองแล้วคนแต่ละประเทศเนี่ยเขาเข้ามาเขาประสบความสำเร็จเขาจะมีอ่าเคล็ดลับหรือว่าประสบการณ์ที่เขามาเฮ็ดมาอะไรสำเร็จนอกจากห้าปีสิบปีบางคนเขาจะมาแบ่งปันหรือว่าหยดหย่อให้เฮาประมาณสามนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองถ้าวันนี้ถ้าไอ้น้องเฮาอยากสำเร็จเนาะถ้ามีงานเดี๋ยวเสร็จให้โทรปรึกษาคนที่แนะนำมาว่าบัตรนี่เขาขายหรือบ่เปิดหรือบ่ให้จับจองกับผู้เชิญมาหลายเนาะอยากให้ทุกคนเข้าไปในงานทุกๆงานแล้วก็มีอีกงานงานรายปีงานรายปีคืองานแคมป์นั่นเองงานแคมป์เนี่ยแห่งสำคัญทุกคนเพราะว่าแฮกเองเนี่ยก็เฮ็ดแฮกกะเฮ็ดประสบความสำเร็จในงานแคมป์งานแคมป์เนี่ยมันเกี่ยวกับการเฮ็ดเฮ็ด Success More ของเฮาในการส่วนคนเฮาหยานเฮาอายเฮากลัวบ่เฮาบ่กล้าบ่เฮาอายบ่หรือว่าเฮาอยู่ในกลุ่มคนหลายๆคนบ่ไหลบ่ว่านี่คืองานเนี่ยมันจะปลดล็อกเฮาทุกอย่างเหมือนเอาตัวเฮานี่ไปสุบใหม่สุบแบบยังเหมือนมีดเหมือนผ้ามันจะคมหรือมันจะเข่าเนี่ยมันต้องโลนยังก่อนโดนทุบโดนเผาโดนตีแม่นบ่มันจะคมหลายคนคือกันจะประสบความสำเร็จต้องเข้าไปงานนี้ทุกคนมันจะปลดล็อกทุกอย่างคือแฮกเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ขี้อายย่านกลัวเนาะทุกวันนี่บ่ย่านบ่อายบ่กลัวปลดล็อกทุกอย่างจนแฮกสร้างความสำเร็จได้แล้วมีสองวันหนึ่งคืนเนาะช่วงเย็นเฮาเวลาเฮาเล่นกิจกรรมแล้วเนาะช่วงเย็นเนี่ยเขาจะมีหมอลำหรือว่าคาราโอเกะเฉลิมฉลองกันและมีอีกวันหนึ่งก็มีกิจกรรมทุกคนสองวันหนึ่งคืนนั่นเองหลังจากนั้นก็กลับมาหลายๆคนเข้าไปนี่มีหลายๆเคลื่อนเข็มเคลื่อนตำแหน่งกันถามว่านี่เขาอยากประสบความสำเร็จตรงเขางานแคมป์หรือว่าเขาทุกๆงานที่การเรียนรู้ที่ให้บอกมาเนาะถ้าทุกคนเขานี่เรียนรู้ตามนี้เชื่อว่า สามถึงห้า ปีเนี่ยเดือนละแสนมันแค่ทางผ่านทุกคนเนี่ยคือการเรียนรู้แล้วเรียนรู้อ่าหนึ่งก็สำคัญใส่สินค้าก็สำคัญสองก็สำคัญการเรียนรู้ก็สำคัญสามก็สำคัญคือกันสามคือวางแผนการลาย เป็นยังต้องวางแผนกับ upline มันนี่ในการวางแผนเนี่ยคืออยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าบ่ว่าอาชีพหยังก็แล้วแต่เฮาสิเก่งมาแต่ไสก็แล้วแต่ถ้าว่าเฮาเก่งมาจากงานอื่นเฮาไปเฮ็ดงานใหม่เฮาต้องฟังคนอยู่ก่อนแม่นบ่คนอยู่ก่อนบอกหยังก็ฟังแต่เฮามีโอกาสได้ห้าหมื่นหลักแสนบ่เฮาก็มีโอกาสหลายเฮายังฟังเลยแม่นบ่แต่วันนี้มาเฮ็ดซักซิมอกันเฮาต้องมาวางแผนกับ upline upline สีสูงสีขาวสีดำสีเตี้ยก็แล้วแต่เฮาก็ต้องวางแผนกับเขาเพราะว่าเฮาอยากสำเร็จเขาบอกไปซ้ายก็ไปซ้ายบอกไปขวาก็ไปขวาเนาะอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วอย่าใส่เข้ามาฮูแล้วถ้าใส่เข้ามาฮูแล้วเนี่ยบ่มีทางที่สำเร็จทุกคนแต่ถ้าว่าอยากฮู้เนี่ยคือเฮาจะสำเร็จเนาะวันนี้เนี่ยเป็นหยังต้องวางแผนกับ upline เพราะว่า upline เขาเขามาก่อนก็ฮู้อยู่แล้วเขายางเหยียบต่อเหยียบน้ำมาก่อนเนาะอยากให้ไปวางแผนกับเขาเขาจะบอกเขาเองแล้วในการที่วางแผนกับ upline นี่ก็ต้องเบิ่ง upline นำนะว่า upline เฮานี่มีฝันมีเป้าหมายบ่ถ้า upline มีฝันมีเป้าหมายก็ต้องวางแผนถ้า upline แบบว่าหมูมีฝันหมูมีเป้าหมาย upline นอนหน้าก็บ่ต้องไปวางแผนกับเขาทุกคนเฮาต้องวางแผนกับ upline ที่มีฝันมีเป้าหมายเท่านั้น upline เขาก็มีเอ่อ upline เขาอาจจะบ่เก่งแต่ว่า upline เขาก็มี upline อีกคนหนึ่งที่เขาเก่งเนาะเขาจะปรึกษากันมาบอกเฮาฉะนั้นวันนี้เฮาก็ต้องเบิ่ง upline ว่า upline เรียนรู้ upline พัฒนาบ่ upline มีเป้าหมายบ่ถ้า upline มีเป้าหมายไปวางแผนกับเขาหรือว่าเฮาเข้ามาแล้ว upline เข้ามาพร้อมกันเฮาก็จับมือกันกับคนที่ชวนมาไปวางแผนกับ upline หนึ่งเนาะเพื่อเขาจะวางแผนให้เฮาแล้วในการวางแผนกับ upline เฮาต้องเป็นหุ้นส่วนใหญ่ให้ไวอย่ารอทุกคนบางคนก็รอหกสิบวันเป็นหยังต้องรอหกสิบวันในเมื่อว่าอายุเฮาก็มากขึ้นอายุพ่อแม่เฮาลดหน่อยถอยลงแม่นบ่อายุลูกเต้าเฮาก็มากขึ้นนั่นเองถามว่าเฮารอหกสิบวันมีเงินอยู่แต่ว่าสิฝากไว้ขอไปพ่อพ่อแม่แต่เดือนหน้าก็ต้องหาใหม่หมดคนแต่คือแฮกเองนี่ตอนแรกแฮกก็ฝ่าวเฮ็ดเป็นหุ้นส่วนใหญ่ทุกวันอย่าโอนเมื่อตอนไหนก็โอนดีบ่ทุกคนแล้วในการวางแผนการ upline คือโทรหาเขาเนาะบ่ต้องเกรงใจบ่ต้องอายบ่ต้องย้านเพราะว่าเฮาอยากสำเร็จเฮาต้องโทรหาเขาเขาวางแผนให้เฮานั่นเองอันดับแรกเฮาต้องเข้ามาแม่นว่าเป็นหุ้นส่วนใหญ่เป็น X นั่นเองเฮาต้องเป็นหุ้นส่วนใหญ่แล้วเซิร์ชหมู่มา เอ บี สายขวาให้เขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่คือกันแล้วก็ซอยเขาสองคนมีสายมีขวาคือกันนี่ถ้าโครงสร้างแบบนี้นะไอ้น้องเขาจะมีได้อะไรเบื้องต้นแล้วถ้าเป็นฝั่งไทยก็คือ เก้าพันหนึ่งร้อยสาม บาททุกคนถ้าเป็นฝั่งลาวก็ประมาณ สองล้านเก้าแสนเจ็ดสิบเก้าพันสองร้อยกีบถ้าเป็นฝั่งลาวจะได้ฝั่งนี้คืออะไรเบื้องต้นถ้าเฮ็ดแบบนี้นะเราเขามาวางแผนกับ upline เขามาเขามีสองคนเขามารวมให้กับไปซอยสองคนแล้วเฮ็ดต่อเนื่องเนาะเปิดมาต่อเนื่อง เนี่ยซ้ายขวาลงมาเรื่อยๆจังซี่เฮาก็สิมีรายได้มากขึ้นมากขึ้น วันนี้ในการที่เฮ็ดตามระบบคือแฮกเองเฮ็ดมา สาม อย่างนี่แฮกประสบความสำเร็จมีรายได้สองแสน บาทต่อเดือนแฮกก็มั่นใจว่าอ้ายน้องเฮาถ้าเฮ็ดตามระบบอ่าทำตาม upline ทำตามคนประสบความสำเร็จเชื่อว่าพี่ๆน้องประสบความสำเร็จคือกันแฮกเองบ่มีความรู้มีประสบการณ์ แต่ว่าวันนี้มีระบบให้เฮาใส่เนาะถ้าใส่ระบบทุกคนก็สำเร็จคือกัน วันนี้แฮกก็มาแบ่งปันประมาณนี้พบกันโอกาสหน้าสบายดี